วันนี้จะพูดเรื่อง คนจะอยู่ชั่วนิรันดรหรือไม่ พฤศจิกายน 63 ทางพุทธศาสนาพระพุทธองค์ได้เคยแสดงธรรมไว้ว่า ไม่มีเทพหรือบุคคลที่จะเป็นผู้ไม่ตายอยู่ตลอดนิรันดร เพราะเทพหรือบุคคลนั้นต้องตั้งต้นด้วยชาติคือความเกิด ก็ต้องมีแก่ ต้องมีตาย เพราะฉะนั้นจึงต้องมีดับสูญ แม้พระพรหมซึ่งแสดงว่ามีอายุยืนนาน แต่ก็ต้องดับสูญไปในที่สุด เป็นแต่เพียงว่าดำรงอยู่นานเท่านั้น อันนี้มาเทียบกับวัตถุเช่น ดวงอาทิตย์ ดวงดาวต่างๆ ดวงจันทร์ ทางวิทยาการก็แสดงว่าจะต้องมีดับ แต่มีอายุยืนนานมาก จนรู้สึกเหมือนไม่ดับ ทางพระพุทธศาสนาแสดงว่าเมื่อยังมีภาวะเป็นอัตตาอยู่ ก็แสดงว่ายังมีอุปทาน คือความยึดมั่นถือมั่น เมื่อยังมีความยึดถือก็ต้องมีภาวะ คือภพ ได้แก่ภาวะเป็นอัตตาดังกล่าวนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต้องมีชาติ คือเกิดเป็นอัตตาดังกล่าวนั้น และในที่สุดก็ต้องมีดับคู่กันกับเกิด ส่วนมติทางพุทธศาสนาแสดงว่าเมื่อจะไม่ดับก็ต้องไม่เกิด เมื่อสิ้นชาติคือการเกิดจึงจะสิ้นความแก่ความตาย หรือว่าสิ้นดับ และเมื่อสิ้นความเกิด เป็นเทพ เป็นมนุษย์ เป็นอะไรทั้งนั้น ก็สิ้นสมมุติบัญญัติ คือไม่มีจุดอันใดอันหนึ่ง ที่จะยกขึ้นมาสมมุติ คือหมายรู้กัน หรือว่าบัญญัติ คือแต่งตั้ง กล่าวถึงกันว่าเป็นอะไร การที่จะมีสมมุติ คือหมายรู้กัน ก็จะต้องมีสิ่งที่ถูกสมมุติก่อน การที่จะมีบัญญัติ คือแต่งตั้งพูดถึงกัน ก็ต้องมีสิ่งหนึ่ง จะถูกมีบัญญัติขึ้นก่อน เหมือนอย่างว่าเราจะสมมุติ บัญญัติภาษาขึ้นพูดเช่น เรียกว่าบ้านก็จะต้องมีสิ่งที่เป็นบ้านขึ้นก่อนแล้วจึงเรียกสิ่งที่เป็นบ้านนั้นว่านั่นบ้านแต่ว่าสิ่งที่เป็นบ้านไม่มีเสียแล้วสมมุติบัญญัติ คือภาษา ที่สำหรับให้หมายรู้กัน หรือที่จะบัญญัติขึ้นกล่าวก็ไม่มี ฉันใดก็ดี เมื่อไม่มีเกิด ไม่มีเกิดอะไรทั้งนั้นก็ไม่มีสิ่งสมมุติบัญญัติ ขึ้นว่าอะไร ฉะนั้น จึงเรียกว่าสิ้นสมมุติบัญญัติ และ เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงไม่ใช่ เป็นบุคคล ที่อมตะ ไม่ใช่ภาวะ ที่เป็นอมตะ แต่เป็นธรรมคือสภาพที่คงอยู่ซึ่งเป็นอมตะ จะชี้ว่ามีภาวะเป็นอย่างใดก็ไม่ได้ จะชี้ว่าเป็นบุคคล หรือเป็นภาวะอย่างใดก็ไม่ได้ ฉะนั้น อมตะ คือธรรมที่ไม่ตาย จึงมีความหมาย ในคลองธรรม ของพระพุทธเจ้า ดังกล่าวนี้ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดี